แป๊บแป๊บแป๊บ
เพื่อนพี่แบบตัวเปล่า
ครับ ว่าไงพี่
ติดติดหนี้ซาวิก บิดเล่นๆเคลียร์เกือบโดนสินะคือถ้าสมมติว่า
ครับ
มันเป็นมันยืมมาแค่100เดียวอ่ะมึงลองคิด
ครับ
คนดูคิดตามนะ
ครับ โอเคไม่แต่ยิงไม่โดนนะ
ยืมไปมูลมาแค่100เดียว แล้วเราได้เพิ่มอีกหนึ่งคัน
อ๋อโอเค
มันก็คุ้มไหม
โอเค
ถูกไหมล่ะ
โอเคเอ้ยไอ้เจ๊กเรื่องเมื่อวานอะที่ไปยิงเขาอะ
กู้แค่ 100M อ่ะ
ถ้าเขาแจ้งกูโดนใบเหลือง
อะไรอ่ะไปทำอะไรเนี่ย
บอกให้ลิซ่าไปเปิดเขาก่อนไปยิงไง ตอนที่เราเล่น
ยิงใคร
training เสร็จใช่ปะแล้วก็เข้าเมืองมา เข้าเมืองมาปุ๊บ กูก็ลืมดูเวลา
ชอบพลาดอะไรง่ายๆพวกมึงอ่ะ
อ๋อแล้วมันยังไม่ถึงเวลาตีเหรอ
ใช
ใช่
่
ก็คือถ้าสมมติว่าโดนใบเหลืองรอบนี้ก็คือใบแดง
อ้าวมึงมีเหลืองอยู่เหรออ๋อ
เออ
เออ
เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าเขาแจ้งใช่ไหมเราก็มีหลักฐานของเราเราก็แจ้งของเราคืนไปก็ให้มันเป็นสงครามประสาทไป
จะแจ้งหรือเปล่าอีกเรื่อง
ใช่ถ้าเขาไม่แจ้งก็ปล่อยเพราะเมื่อวานเขาก็มีหลุด
เออ
สองสามคนก็ไม่เป็นไรหรอก มองว่าไอ้เหี้ยมัน
เล็กน้อย
ไม่ได้เกลียดกันขนาดนั้นเปล่าวะ
อืม
หมายถึงในมุมมองกูกูก็ไม่ได้เกลียดเขาอะ
เออมันเกลียดขนาดนั้น เออกูก็ไม่ได้เกลียดมันขนาดนั้นนะเอาจริง
ตีกับเขาเรื่องอะไรกูยังไม่รู้เลยตอนตีอะ
มันตีเรื่องกูกูเป็นต้นเหตุกูยังไม่ได้โกรธขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นไรหรอกเล่นให้มันหนุกไอ้เหี้ย เนี่ยถ้าสมมติมันโดนใบแดงใช่ปะ
จริงๆ
ก็โชคดี
อืม ก็
แล้ว
ให้กู
ไม่
พูดเพื่อเหี้ยอะไร
ทำอะไร
แต่กูไม่ได้ยิงนะ
ลิซ่าโดนลิซ่าจะเป็นคนโดน
อ่ะ อ๋อ
ไม่แต่มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนเว้ย
ไม่เกี่ยว
อ๋อยิงไม่ออกยิงไม่โดนก็ไม่นับดิ
ยังไม่โดนไม่นับดิ
ยิงไม่โดนไม่นับได้
ไม่ขึ้นหรอก
ไม่นับ
ยังไงมันยิงเข้า
หนี
ขู่ยิง
กระจก
ไม่นับ
ขู่
รถ
ดีก็ยิงไม่โดนอ่ะ
เขาเรียกว่ายิงขู่เออ
เออ ยิงทักทายสัตว์
จังหวะทักทายเพื่อนเฉย
ก็บอกดีล้างลำกล้อง
ๆจังหวะปืนลั่นน่ะไอ้
เออ
เออจังหวะล้างลำกล้อง
เหี้ยใส่กระสุนอยู่ปืนมันลั่น
ไม่มันยิงไม่โดนแน่นอนไอสัตว์ไอลิยังไม่เปิดเป้าเลยเฮียจังหวะนั้นอะ
ระดับเสียดำแค่นี้ชิวๆ มีอยู่แล้ว แต่น้ำไม่คิดงั้นนะ มันเจตนาครับคืออันเนี้ยมันเป็นคำกล่าวอ้างของเราแต่เจตนา ใครดูก็รู้ว่าจะยิงเขาแค่ยิงไม่โดนนึกภาพออกไหม คือมันใช้คำว่าเจตนาครับเจตนามันชัดอยู่แล้ว คือถ้าสมมติว่าเขาไปแจ้งก็โดนเพราะว่าเจตนามันชัดเจนอ่ะ
กลับเลย ไม่ต้องไปเอาอะไรสามมันนะ
คือมึงก็ไม่จำเป็นต้องไปทักทายเขาด้วยกระสุนปืนถูกไหม
กลับเลยกลับเลย
อ่ะถ้าพูดแบบเราเป็นกลางนะเหมือนเราเป็นสภาแล้วก็แบบว่า
ได้ของกระสุนแล้วกลับเลย ไม่มีคนร้อนตังค์ว่ะขาย200,000 ละ
เราก็มีวิธีอื่นในการทักทายเขาแค่ถ้าสมมติว่าจะล้อหลอกก็แค่ขับรถไปใกล้ๆแล้วก็หวัดดีครับหรืออะไรแบบนี้ถูกไหมแต่การยิงอ่ะมันแบบไม่ว่าจะเจตนาอะไรอ่ะก็คือเหมือนมึงจะแบบยิงเขาอ่ะแค่มึงยิงไม่โดนแล้วยิงไปโดนกระจกหรือโดนประตู แต่ถามว่ามันเล็กน้อยไหมมันก็เล็กน้อยถูกไหมล่ะ คือต่อให้ถ้าในมุมมองกูสมมติว่ากูยืนอยู่แลนด์ตอนเข้าประเทศมาลูกี้มายิงเซลเล่นเนี้ยกูก็เล็กน้อยกูไม่ได้อะไร แต่มันอยู่ที่มุมมองคนอยู่ดีครับ ไม่เป็นไรลิซ่าออกแกงชัวร์ไม่ออกไอ้เหี้ยพลาดเรื่องแค่นี้ไอ้สัตว์
ไปหาหน้ากากที่ใส่แล้วเป็นกิมมิค
ลิซ่าไม่ออกหรอก เรื่องของเพื่อนแต่เข้าตัว อันนี้มันน่าจะไม่ได้เตือนกันด้วยแหละ
ไม่
พี่ก๊อตสภาฝากถามว่าเมื่อวานได้รับเรื่องอันนี้หรือยังเพราะว่าฝั่งเราไปยิงฝั่งเขาก่อน30นาที
ได้ไว
อะไรนะ
ฝั่งเราไปยิงฝั่งเขาก่อน30นาที
ฝั่งเราไปยิงเขาก่อน30นาทีใช่หรอ
ใช่ใช่
ใช่ครับพี่เมื่อวานนะพี่ก๊อต
กูเป็นคนยิงเปล่าวะ
ไม่ผมบอกให้ไอริยิงตอนที่หลังจากที่เราเล่น training เสร็จผมลืมดูเวลา
ในเหตุการณ์ให้จูเล่าให้ฟัง
แต่ว่ายิงไม่โดนแต่ว่ายิงเข้ากระจกรถไป
เอ้ายิงไม่โดนก็ไม่ยิงไม่โดนไม่เป็นไร
แต่ว่ามันเป็น
แต่มึงยิงโดนรถเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่เป็น
มึงก็นั่นแหละก็ตามนั้นแหละมึงไม่ควรพลาดนะเว้ยอันนี้มันคือกฎประเทศเลยนะเว้ยไอจู
ครับพี่มันลืมไปเล่น training มา
ลืมไม่ได้มันลืมไม่ได้มันใช้คำว่ามันใช้คำว่าลืมไม่ได้มันคือกฎประเทศอันเนี้ย
ครับพี่ขอโทษ
โทษใบเหลืองนะครับ
โอเค
ถ้าเขาเอาเรื่องอันนี้แจ้งไว้ก่อน
ตอนนี้มี24พี่ก๊อต
มึงก็พลาดกันง่ายเกิน
24
5 คน
เขาน่าจะเข้าประมูลหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่จูมึงรู้ตัวเองมึงไปแจ้งตัวเองเลยถ้างั้นน่ะมึงทำผิดอ่ะมึงรู้ว่าตัวเองผิดก็แจ้งตัวเองเลย
ปืนเป็นปืนไอริด้วยครับพี่ผม
นั่นแหละใครยิงมึงก็เตรียมตัวไปแจ้งตัวเองแค่นั้นเองมึงทำผิดกันมึงก็ต้องรู้ตัวเองไอ้เหี้ย
ครับพี่
กฎประเทศมันมีโอ้ห่วยเอ้ยปวดหัวว่ะลิซ่าอยู่ไหน
กูฉีดน้ำแบบกูด้วย
ไปเลย
เดี๋ยวคอยดูแถวสลัมพวกเขาแล้วกันประกาศไว้เรื่อย
ไอ้เหี้ยกูเหม่อไปหยิบของกินมาไงแล้วก็แบบพอมาถึงก็บอกยิงอะไรกูก็งงกูสวยแหละ
ไม่แต่มึงยิงโดนเขาไหม
ไม่โดนพี่ไม่โดนหนูยังไม่ได้
โดนก็รอแค่นั้นเองไม่เป็นไรมันไม่โดน
คนเดียว
ระวังกันหน่อยเรื่องนี้
ลืมจ่ายตังค์ครับพี่
เท่าไหร่ครับน้องลอย
ล้านหนึ่งครับพี่
โอ้โหเกือบหมด
13134ครับพี่
อุ้มไปกดหน่อยครับตรงนี้ไม่มีตู้
นี่ไงโรงพยาบาลพี่โรงพยาบาล
เจอโรงพยาบาลเจอโรงพยาบาล
ครับพี่
ยังตามมาเก็บตังค์กูอีก ให้ผมทำไงอะคนดู ให้ผมทำไงให้ผมว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกน้องมึงไม่ได้ผิดเงี้ยหรอ แล้วเกิดว่าเขาแจ้งมาทำไงก็ซวยตัวเองก็ผมบอกแล้วว่าทำอะไรอ่ะให้มีสติแค่นั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าลูกี้เขาเอาเรื่องอ่ะมันก็อยู่ใน part ของอีก part หนึ่งแค่นั้นเอง
134ครับพี่
ครับลอย
ครับ
เฮ้ยลอยพี่ถามอย่างเลยลอยอยู่ปะวะคือในกรณีที่น้องมันเมื่อกี้คือที่พี่ฟังน้องมันใช่ป่ะน้องมันบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะมันไปยิงปืนก่อน30 นาทีที่จะอะไรวะหลังจากประเทศเปิดอะแต่ว่ามันยิงไม่ได้โดนตัวคนนะอันนี้คือมีปัญหาอะไรปะพี่ถามหน่อยดิ
ไม่เป็นไรถ้า
แล้วมันมีการไล่หรือการอะไรแบบนี้ปะ
แป๊บนึงนะ
ถ้าผมไม่
ไอ้เต้มึงถามดิจังหวะที่ มึงถ่ายจูดิจังหวะที่มึงยิงไปนัดหนึ่งแล้วนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นต่อหรือแยกย้ายเลย
ต้องไม่เป็น story อ่ะพี่สมมติได้ยิงแต่แบบไม่โดนแล้วก็ขับหนีไปอย่างเงี้ยไม่เป็นไรพี่แต่ถ้าเกิดว่ายิงแล้วมีการไล่มีการชนอะไรเงี้ยพี่ ไม่ได้
อ๋อคือถ้ายิงแล้วมันแยกย้ายไปก็คือไม่มีอะไร
เขาก็ถามว่าแบบยังไม่ครึ่งชั่วโมงเลยไม่ใช่
ต้องยิงไม่โดนเลยนะพี่
อ๋อโอเคคือหลังจากยิงเสร็จปุ๊บ
แต่ว่ายิงไม่โดน
อีกฝั่งหนึ่งเขาถามว่ายังไม่ครึ่งชั่วโมงเลยไม่ใช่หรอแล้วก็แยกย้ายเลยไม่มีอะไร
ยิงโดนกระจก
โอเคงั้นไม่น่ามีอะไรครับถ้าเกิด
โอเคงั้นเคลียร์ขอบคุณมากครับ เคลียร์ไม่เป็นไรเคสไอ้ลิซ่าไม่เป็นไรพี่ถามนายกแล้ว มีพลาดกันเรื่องง่ายๆจังวะ
ดูแถวสลัมเขาอยู่ แถวตามบ้าน ก็เรื่อย
เอามา
เนี่ยมาวินหายสัตว์
เคสได้จูกับลิซ่าพี่ถามอีกรอบนึงเหตุการณ์คือยังไงเล่าให้ตรงนะ
คือไปถึงที่แลนชมใช่ไหมครับแล้วลิอ่ะมันไปเอาของกินเพราะผมอ่ะเห็นเขาผมก็เลยบอกบอกว่าลิเอ้ยยิงเขาดิเพราะว่าตอน เห็นเขาพอดีและลิมันเหม่อใช่ไหมพอมาถึงปุ๊บเขาก็ขับออกไปก็ขับตามเขาไปแล้วไปยิงหนึ่งนัดแต่ว่ายิงไม่โดนเพราะว่า ลีบอกว่ายังไม่ได้เปิดเป้า ครับแล้วเขาบอกว่ามันยังไม่ครบครึ่งชั่วโมงไม่ใช่เหรอครับผมก็เอ้ย บอกเขาว่าบอกเลยว่ายังไม่ครบครึ่งชั่วโมงนี่หว่าแล้วก็แยกย้ายกันครับตรงนั้น
โอเคกันก็ไม่มีอะไรเคสนี้เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปอย่าให้เกิดอีกนะ
คือเขาแอบแล้วก็รอเข้าประมูล
คือในเวลาที่มึงเล่น training หรืออะไรกันก็แล้วแต่มึงแค่ไปฝึกเว้ยมึงอย่าเอานิสัยของ training มาใส่ในนี้มึงเข้าใจป่ะ
ครับ
อย่าลืมตัวอย่าอะไรเรื่องพวกนี้มันสำคัญ
โอเคครับพี่
แล้วอนาคตมึงเจอแก๊งที่มันเดือดดาลกว่านี้ที่มันมีอารมณ์เข้ามาร่วมกันนะแล้วมันจ้องจะผิดเราอะเราทำยังไงถูกปะล่ะไม่เป็นไรก็ถือว่ามึงไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็อย่าให้เกิดขึ้นอีกแค่นั้น
ดูพี่ก่อนก็ได้พี่ก่อน
ครับ3 นาทีตีได้ครับพี่ก๊อต
ลืมอธิบายพี่มันนี่เป็น
ไอ้ลิซ่ากับจูมานี่ด้วยมาฟังได้มา
คือการประมูลนะพี่มันจะต้องไปถึง
อ๋อไม่เกี่ยว
โอเค
จะแอบรอ
คือการประมูลนะพี่มันจะต้องไปถึงที่ทำการก่อน 2 ทุ่มครับพี่
ให้มูฟเฉย
คือเราจะให้นั่งรถกับทางแอดมินไปพี่แล้วก็ในส่วนเงินที่จ่ายมาล้านนึงถ้าเกิดเราประมูลชนะ
พี่กลุ่มใหญ่ครับ
ได้ตรงนี้คืน 50% ครับพี่
พี่ฟาวกับ
อ๋อคือ
แยกขายอยู่
ก็คือประมูลชนะคือหมายถึงว่ามีรถได้1รถ1คันขั้นต่ำถูกไหม
ใช่ครับพี่
ก็อ๋อคือถ้าได้รถ
อันนี้ของทางรวยเลยนะ
ครับพี่เท่านี้ครับ
แล้ว 2 ทุ่มเนี่ยไปที่ไหนครับไปที่ไหน
ก่อน 2 ทุ่มครับพี่ต้องเจอที่ทำการครับ
2 ทุ่มขึ้นรถที่ทำการโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาชีวิตรอดไปให้ได้ครับ
ก่อน2 ทุ่มนะพี่
ครับผมได้ครับน้องลอย
ไปดูเลย
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ห้าคนมั้ง
สุดหกค่ะ
2 ข้อ 1ไหมครับสภา